นิสัยติดตัวจากอดีตชาติของคนทั้ง 7 วันซึ่งบอกคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่หลายท่านอยากสอบถามในเรื่องของกรรมเก่าบ้างละในเรื่องของวิบากหรือเรื่องของนิสัยที่ติดตามข้ามภพข้ามชาติซึ่งต้องอธิบายว่าจริงๆแล้วในทางพุทธศาสนากรรมของเราวิบากของเรานะครับก็ข้ามภพข้ามชาติสะสมอยู่ในจิตนั่นเองแต่ต้องบอกนะครับว่าตำราโหราศาสตร์นั้นก็มีตำราโบราณหลายๆตำราที่จะมาบอกว่าวิบากกรรมของท่านหรือนิสัยที่ติดตัวจากอดีตชาติ7วันเจาะลึกกันชัดเจนอย่างนี้นะครับว่าทั้ง7วันเป็นอย่างไรถ้าอยากทราบแล้วก่อนอื่นเลยครับฝากท่านช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับตรงนี้จะกราบขอบคุณมากๆนะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับตามตำราโบราณนะเขาบอกว่าสิทธิการิยะหญิงชายผู้ใดเกิดในวันอาทิตย์ผู้นั้นจิตใจโลเลเป็นคนขี้สงสารทำการเสมอตัวดีชั่วใดๆทำคุณแก่ใครเหมือนไฟตกน้ำก็คือทำคุณไม่ขึ้นนะฮะจะมีผู้ใหญ่เป็นผู้อุปถัมภ์เจรจาล้ำเลิศแม้ว่าจะมีความผิดแต่ก็จะรอดพ้นไปได้ด้วยคำพูดของตัวเองแต่ขอให้เข้าหาผู้ใหญ่พูดหวานๆหน่อยนะฮะอย่าพูดจาตรงผงผางนะครับแล้วคุณจะรอดพ้นจากปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจซื่อตรงต่อญาติมิตรและก็เพื่อนฝูงรักง่ายใจจิตนั่นหมายความว่าเป็นคนรักง่ายเลยมักจะถูกคนอื่นหลอกเพราะความไว้ใจตรงนี้ต้องระวังนะครับเป็นคนที่เรียกว่าไม่คิดเสียดายก็คือเป็นคนใช้เงินเก่งบางทีเนี่ยใครมาขอให้เราช่วยเหลือนิดนึงเนี่ยโหเราช่วยแบบสุดตัวเลยนะฮะแล้วก็บางทีใช้เงินไม่ค่อยคิดทำให้มีเงินเก็บค่อนข้างน้อยนะครับถ้อยความตามมาต้องถึง 2-3 รายนั่นหมายความว่าดวงคุณมีโอกาสที่มีคดีความหรือการฟ้องร้องหรือแม้แต่ขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพัก 2-3 ครั้งหรือมีการทะเลาะกับเพื่อนสนิทขั้นรุนแรงถึง 2-3 ครั้งนะครับแต่สุดท้ายแล้วร้ายกลับกลายเป็นดีในภายหลังนั่นหมายความว่าถ้าตอนนี้ชีวิตของคุณนะคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณลำบากเหลือเกินนะมีอุปสรรคไม่ไหวแล้วขอให้คุณรู้เลยครับว่าร้ายจะกลับกลายเป็นดีในภายหลังแน่นอนนะครับเมื่อน้อยไร้ทรัพย์เมื่อเติบใหญ่กับมั่งคั่งบริบูรณ์ทรัพย์สินพร้อมพรั่งมีมากแต่จะต้องจากที่อยู่ก็หมายความว่าเกิดที่หนึ่งไปโตที่หนึ่งไม่อยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับจิตใจนั้นใหญ่ยิ่งเป็นคนใจใหญ่ใจโตผู้หญิงก็จะมีลักษณะเหมือนผู้ชายนะครับเป็นคนที่ว่าใจร้อนโผงผางไม่ชอบการประจบสอพลอเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นอาจจะมีเพศตรงข้ามนะเข้ามาพัวพันมากมายหลายครั้งเกิดเรื่องรักสามเศร้าเพราะความมีเสน่ห์นะครับเสน่ห์นี่ไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าตาหล่อหรือว่าหน้าตาสวยนะฮะแต่มีเสน่ห์ทางคำพูดทางการพูดคุยใครได้พูดคุยคุณก็จะหลงไหลมีเสน่ห์นะครับเป็นคนที่มีความรู้และเอาตัวรอดได้เป็นที่สำคัญครับสำหรับชะตาวาสนาผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับเขาบอกคนที่เกิดวันจันทร์ในเกณฑ์ชะตานั้นเป็นคนที่มีญาติก็เหมือนไร้ญาติเป็นคนที่พึ่งพาญาติมิตรไม่ค่อยได้มักจะมีปัญหากับญาติมิตรหรือญาติมิตรมาเอาเปรียบเวลามีเงินมีทองมาเมื่อไหร่ก็หมดกับคนใกล้ตัวคนรอบข้างไปตลอดเลยนะครับพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นครับต้องพึ่งตนเอง2มือ2เท้าชีวิตเนี่ยไปหวังพึ่งพาใครไม่ค่อยได้เลยครับคนวันจันทร์เขาบอกต้องพึ่งตนเองเป็นที่สำคัญแต่ต้องเป็นคนที่รอบคอบนิดหนึ่งเนี่ยเพราะเป็นคนที่บางครั้งเป็นคนที่ไม่ค่อยรอบคอบ บางครั้งถูกหลอกถูกลวงง่ายๆจากเรื่องการโดนบีบน้ำตา ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จแล้วก็ชอบมาให้คุณเห็นใจแล้วก็มาเอาเปรียบคุณเป็นลักษณะนั้นนะครับคุณเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะรอบตัวเลยแต่ก็รู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นคนที่โกรธยากแต่หายง่ายแต่อย่าให้โกรธนะถ้าโกรธนี่โมโหร้ายเลยเป็นคนที่ปากกล้าใจแข็งแล้วก็มักจะมีปัญหากับญาติพี่น้องแล้วก็ศัตรูหมู่มารคุณจะเกิดจากเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทคุณเองที่ตอนหลังกลับมาเป็นศัตรูคุณเองต้องระมัดระวังการถูกของร้อนลวกมือลวกเท้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำร้อนหรืออะไรพวกนี้นะฮะต้องระมัดระวังหน่อยรวมถึงระบบเกี่ยวกับฟืนไฟด้วยนะฮะตรงนี้ต้องระวังนะครับชะตาชีวิตแรกเริ่มลำบากแต่ภายหลังได้ดีครอบครองข้าวของไม่มีพลอยภัยก็หมายความว่าอนาคตดวงชะตาคุณเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวจะลำบากนะฮะคุณจะมีทรัพย์สินเงินทองแน่นอนแต่จะมีเหตุการณ์เฉียดตายถึง2ครั้งหรือจะต้องทะเลาะรุนแรงเลิกหย่ากัน2ครั้งหรือมีเหตุเฉียดตายมาแล้ว2ครั้งนั่นเองนะครับนี่คือวาสนาคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะครับต้องบอกว่าชะตาชีวิตนั้นเกิดมาเพื่อผู้อื่นทำเพื่อผู้อื่นเป็นคนที่เสียสละเวลาเดินเนี่ยมักจะชอบเดินก้มหน้าหรือว่าอาจจะเดินแบบหลังงอๆนิดนึงเดินใส่สายอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นไปได้นะครับคนที่เกิดในวันอังคารครับก็บอกว่าก่อนเกิดเนี่ยนะฮะเกือบไม่ได้เกิดนั่นหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยเกือบแท้งนะฮะหรือว่าอาจจะเคยประสบอุบัติเหตุหรือการกระทบกระแทกจนทำให้โอกาสที่จะไม่ได้เกิดเนี่ยมีเหมือนกันนะฮะตำราเขาบอกว่าลกพันคอง่ายๆเลยคือมีโอกาสที่จะไม่ได้เกิดมาเริ่มตามโลกใบนี้นะฮะเพราะงั้นก็เป็นคนดวงแข็งนะคนวันอังคารเป็นคนดวงแข็งจริงๆนะครับเพราะงั้นคนวันอังคารเนี่ยเป็นคนฆ่าไม่ตายเป็นคนที่ใครคิดร้ายก็มักจะแพ้ภัยแต่มักจะตายน้ำตื้นด้วยตัวเองนั่นเองต้องระวังนะครับคนวันอังคารครับเป็นคนกล้าแข็งขยันยอมหักไม่ยอมงอและเป็นคนขยันจิตใจนั้นไม่ย่อท้อแต่เป็นคนที่โมโหง่ายนิดๆหน่อยๆก็คิดมากวิตกกังวลดวงคุณเองต้องบอกนะครับว่าบั้นปลายชีวิตเป็นดวงที่พึ่งพาได้ใครที่คบกับคุณคุณจะเป็นที่พึ่งพาให้เขาได้แน่นอนครับเพราะคุณมีลักษณะของดวงความเป็นผู้นำชีวิตมั่นคงแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องบอกได้เลยว่าญาติพี่น้องเนี่ยมักจะมาขอความช่วยเหลือมักจะทุกข์จะร้อนแล้วก็มาทำให้คุณเนี่ยลำบากลำบนต้องมาหาเงินหาทองนะจริงๆแล้วถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องคนอื่นเนี่ยนะคือคุณมีตังค์มากเลยทีเดียวเดือดร้อนคนอื่นอยู่ตลอดเวลาชะตาชีวิตก็บอกว่าได้ดีสี่หนก็คือดวงเนี่ยจะขึ้นหลายครั้งหลายคราแต่หนหนึ่งตกยากนั่นหมายความว่าดวงคุณจะขึ้นถึง4ครั้งแต่จะครั้งหนึ่งตกยากชนิดว่าเอาตัวไม่รอดเลยหมดตัวเลยอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะฮะหรือว่าทุกข์ใจแสนสาหัสแบบไม่อยากจะอยู่แล้วแต่ถ้าอดทนดวงคุณจะพุ่งทะยานปี๊ดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นครับคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่เครียดนะฮะเป็นทุกข์ลำบากเพราะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของไร่นาญาติพี่น้องคนใกล้ชิดใกล้ตัวอยู่ตลอดเวลานะฮะเป็นคนมีบุญปัญญามากเจรจาอ่อนหวานเป็นคนไม่เกียจค้านทำงานงกๆเงินๆเพื่อผู้อื่นตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นครับคนเกิดวันอังคารนั้นเป็นคนกล้าแข็งขยันจริงๆครับ สำหรับให้เกิดในวันพุธนะฮะเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งใจดีที่สุดทั้งหญิงทั้งชายแต่เป็นคนที่มีญาติก็เหมือนไร้ญาติเรียกง่ายๆว่ามีญาติพี่น้องก็มักจะพึ่งไม่ค่อยได้เป็นคนจิตใจที่อ่อนไหวเป็นคนเชื่อคนง่ายใครก็ตามมาพูดหวานๆกับเราเนี่ยต่อให้พยายามจะไปหูแข็งแค่ไหนสุดท้ายก็เสียเปรียบเขาโดนหลอกอยู่หลายครั้งเป็นคนที่เวลารักใครเนี่ยรักจริงไม่คิดหน้าหลังเลยใครมาเตือนว่าไอ้คนนี้ไม่ดียังไงก็ไม่ฟังถึงจะฟังแต่ก็ไม่ทำตามและคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มักเอาผู้อื่นเป็นที่พึ่งพาตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าคนวันพุธเนี่ยจะต้องสร้างที่พึ่งให้แก่ตัวเองจริงๆฮะอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นแม้แต่การตัดสินใจก็มักจะชอบไปพึ่งสมองคนอื่นต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะดวงลักษณะนี้เขาบอกว่าคนวันพุธเนี่ยเป็นคนที่ต่อไปจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินถ้าเป็นคนไปทางเรื่องของนักขายเป็นเรื่องสมณะหรือเป็นครูบาอาจารย์ตรงนี้จะดีนะฮะคนจะยำเกรงเป็นคนที่ในชีวิตเนี่ยมักจะมีคนที่เกี่ยวพันกับพวกนักเลงนักลักนักเที่ยวนักเล่นนักดื่มมาพัวพันกับชีวิตตลอดเวลาเลยนะครับและชีวิตหลายครั้งต้องพบเจอกับเรื่องรักสามเศร้าหลายครั้งก่อนที่จะพบกับความสงบสุขดวงนี้นะฮะคบกับคนที่สูงศักดิ์หรือคนรวยกว่าตนมักจะคบได้ไม่นานครับจะต้องคบกับคนที่ต่ำกว่าหรือว่าคนที่อาจจะพอๆกันอันนี้จะดีมากเลยนะครับเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้ครับจะต้องทำโน่นทำนี่ตลอดเวลาไปโน่นไปนี่ตลอดเวลานะครับชีวิตจะต้องผ่านการล้มลุกคลุกคลานหลายครั้งแล้วก็ได้ดีหลายหนแต่เน้นนะฮะคนวันพุธจะต้องกตัญญูและปฏิบัติต่อพ่อแม่ให้มากๆนะฮะและชีวิตจะเจริญนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสอาจารย์บัญญัติว่ารูปงามใจดีก็คือคนวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนที่ใจดีดูท่าทางเหมือนนักวิชาการน่าเชื่อถือพูดจาก็ชอบสั่งชอบสอนอ้างตำรับตำราตลอดนะครับแต่ว่าเป็นคนอาภัพเกิดที่หนึ่งจะต้องไปโตที่หนึ่งไปอยู่แห่งอื่นเมื่อน้อยไร้ทรัพย์แต่พอแก่จะกลายเป็นคนที่มีทรัพย์สินเจรจาคนเชื่อถือแล้วก็คนมักพอใจเพราะพูดจามีหลักวิชาการเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้จะมีหนังสือเยอะแยะมากมายไก่ก้องเป็นคนที่อยู่กับการศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาชอบดูในสื่อออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของวิชาการสารคดีประดับหาความรู้ตลอดเลยทีเดียวนะครับเป็นคนที่เวลามีทรัพย์แล้วมักจะเก็บไม่ค่อยอยู่แต่อนาคตบั้นปลายถือว่าดีมากๆไม่มีโพยภัยแล้วก็จะมีลูกน้องบริวารดีมากเลยนะฮะเป็นคนที่ทำการใจเย็นไม่เห็นร้อนรนแต่ทำคุณคนไม่เป็นประโยชน์หลายครั้งเนี่ยช่วยคนเนี่ยตัวเองซวยเองหลายครั้งเลยนะฮะทำคุณแก่เขาเขากลับให้โทษไม่เป็นประโยชน์จำไว้อย่าคลานี่โบราณบอกเลยนะฮะเป็นคนที่ในชีวิตนั้นจะต้องผ่านการใช้ชีวิตคู่อย่างน้อย 1-2 ครั้งหรืออยู่ก่อนแต่งต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการปวดศีรษะเรื่องระบบทางเดินหายใจและมักจะเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเพื่อนฝูงดวงนี้นะฮะถ้าเป็นครูอาจารย์เป็นนักบวชเกี่ยวข้องกับศาสนาจะเจริญก้าวหน้าครับสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ตำราก็บอกสิทธิการยะหญิงชายผู้ใดเกิดในวันศุกร์บ่มีภัยทุกข์ซื่อสัตย์ทุกประการนะครับนั่นก็หมายความว่าคนวันศุกร์นั้นเป็นคนที่เอาตัวรอดเวลามีทุกข์มีภัยอะไรก็เอาตัวรอดได้และเป็นคนที่ซื่อสัตย์ทำอะไรนั้นตรง ไม่ตรงไม่ทำประจบสพไม่เป็นเลยแค่เลขาไม่เป็นที่สำคัญครับเป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมากเป็นคนที่มีญาติมากแต่ว่าพึ่งพาไม่ค่อยได้ฮะมักจะมีเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินเฉยๆนะฮะแต่พอเป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเนี่ยมีน้อยเหลือเกินฮะเต็มที่กับคน2คนแล้วก็มักจะมีเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยมาเบียดเบียนตลอดเลยแล้วตอนเด็กๆเนี่ยก็มักที่จะลำบากเหนื่อยยากแทบจะสิ้นใจเลยแต่พอแก่จะเทียมเศรษฐีสมบัติเป็นปรีเป็นที่สถาพรฮะจะเป็นกำพร้าบิดาหรือมารดาตายก่อนได้ทุกข์ได้ร้อน2ครั้งจึงมั่นคงถ้าพ้นแต่นี้สมบัติยืนยงครอบครองมั่นคงเป็นสงฆ์จึงดีหรือเป็นนักบวชก็ได้นะฮะแต่ในยุคนี้ต้องบอกว่าทำนายเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามทำเกี่ยวกับสุขภาพทำเกี่ยวกับของบำรุงผิวบำรุงสุขภาพหรือเกี่ยวกับการเงินตรงนี้จะดีมากนะครับเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้ใจร้อนบางครั้งออกแนวขี้บ่นนิดหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วเป็นคนหวังดีกับคนอื่นฮะแต่เวลาเราไปหวังดีกับคนอื่นมากเขาก็มองว่าเราเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นนะฮะเป็นคนที่โกรธร้ายแต่หายเร็วจริงๆแล้วเป็นคนอดทนสูงครับแต่ถ้าไม่ได้หมดความอดทนต้องบอกเลยครับว่าพร้อมจะรุยกันมาตั้งนานแล้วเป็นคนที่เรียกได้ว่าฆ่าได้อย่างไม่ได้จริงๆครับคนวันศุกร์ครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับตำราก็บอกว่าสิทธิกริยะหญิงชายผู้ใดเกิดในวันเสาร์เพื่อนฝูงพงเผ่ามักให้เดือดร้อนหรือให้อันตรายก็หมายความว่าชีวิตนั้นมักจะเดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องของเพื่อนเรื่องของญาติพี่น้องตลอดเลยนะฮะมักถูกแก่งถูกแย่งถูกทรยศหักหลังบ่อยครั้งคนวันเสาร์เป็นคนน้ำใจห้าวหาญเพื่อนฝูงมากมายแต่พี่น้องสืบสายมักผิดใจกันน้ำใจจองหองโมโหหุนหันเรียกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะไว้ตัวครับเป็นคนที่ฆ่าได้ก็อย่าไม่ได้เป็นคนที่หยิ่งในตัวมีศักดิ์ศรีมีเกียรติเป็นคนโมโหง่ายหุนหันพลันแล่นแต่เวลาโกรธนี่โกรธจัดเลยนะฮะตรงนี้เป็นคนจำบางคนบอกลืมง่ายไม่จริงฮะโกรธง่ายหายเร็วก็จริงแต่จำเป็นคนจำตลอดเครียดจริงจังกับชีวิตเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจและมีเสน่ห์ครับเข้ากับคนได้ทุกชนชั้นเป็นคนที่ไม่เลือกว่าคนนี้จะสูงต่ำดำขาวยากดีมีจนคบได้หมดเลยแต่ก็แปลกคนที่เข้าหานั้นนะฮะมักจะเป็นเพื่อนที่บางทีชอบชวนไปโน่นไปนี่ไปเสียเงินเสียทองนะครับบางทีไปเที่ยวก็มีหรือไปเจ้าชู้ก็มีไปลักษณะนั้นเลยตรงนี้ต้องระวังเพราะจะเดือดร้อนเพราะเพื่อนนะครับแล้วก็คนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนจริงจังกับการงานนะฮะทำอะไรก็จะเจริญก้าวหน้าแต่ต้องบอกนะครับระมัดระวังจะถูกหลอกไปลงทุนตรงนี้ต้องระวังนะครับแล้วคนวันเสาร์นะฮะต้องบอกว่าในช่วงกลางชีวิตจะลำบากแต่ช่วงบั้นปลายชีวิตจะเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็เป็นคนที่ต้องหมั่นเก็บเงินเก็บทองให้อยู่นิดนึงนะฮะเพราะว่าจะหมดเงินหมดทองไปกับเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นเรื่องแล้วก็ระมัดระวังเรื่องความขี้หลงขี้ลืมตรงนี้ด้วย